สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิภาพรวัฒนาวิทย์กับช่วงนักข่าวพลเมือง C Reporter ค่ะ พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณมาได้ที่นี่ค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุรถชนบริเวณโค้งบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นเหตุให้นายจรัสใหม่ยศที่ปรึกษาสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือเสียชีวิต ซึ่งนี่นะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่นะคะ เนื่องจากที่ผ่านมานายจรัสมีบทบาทสำคัญต่อการเคลื่อนไหวของชาวบ้าน เพื่อที่จะเรียกร้องให้เกิดการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมค่ะ รวมถึงมีบทบาทสำคัญในความพยายามลดผลกระทบที่เกิดจากแผนแม่บทป่าไม้ค่ะ
นี่คือกิจกรรมสุดท้ายในชีวิตของจรัสใหม่ยศที่ปรึกษาสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือ เขาและชาวบ้านเครือข่ายเกษตรกรภาคเหนือมาร่วมกิจกรรมและแบ่งปันประสบการณ์ 20 ปี การต่อสู้ของเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรภาคเหนือ และรำลึกถึงพระตรีปุนุดอกจีมู หนึ่งในผู้ต่อสู้คัดค้านการอพยพคนออกจากป่า แต่เมื่อเดินทางกลับ เขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ นับเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของนักพัฒนาและภาคประชาชนที่กำลังเรียกร้องสิทธิ์ของคนจน จรัสใหม่ยศเป็นคนจังหวัดลำปาง นโยบายการอพยพคนออกจากป่าคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขาเปลี่ยนเส้นทางชีวิตจากครูดอยเป็นนักพัฒนา ติดตามข้อมูลผลกระทบจากนโยบายรัฐที่มีต่อชาวบ้าน และเข้าเคลื่อนไหวผลักดันพรบป่าชุมชน รวมถึงร่วมก่อตั้งสหพันธ์เกษตรกรภาคเหนือ แผนแม่บทป่าไม้ที่พยายามเพิ่มพื้นที่ป่า แต่ส่งผลต่อความเดือดร้อนของคนเล็กคนน้อย คือสิ่งที่จรัสรวมถึงเครือข่ายนักพัฒนา ลงพื้นที่เก็บข้อมูลความเดือดร้อนของชาวบ้าน เข้าเจรจากับระดับนโยบาย และผลักดันให้เกิดการเยียวยากับผู้ได้รับผลกระทบ เช่นที่อำเภองาวจังหวัดลำปางแห่งนี้ เพื่อสำรวจที่ดินของนายอาแมอามอ ที่ถูกแผ้วถางทำลายจากนโยบายนี้
ซึ่งเป็นนโยบายที่ไม่ได้กำหนดพื้นที่เป้าหมายไว้ที่ชัดเจน นโยบายนี้ใช้ ทั่วประเทศ ใช้ทั่วประเทศ พอใช้ทั่วประเทศเนี่ย สิ่งที่ มัน กำหนดขึ้นมาเนี่ย โดยนโยบายของมันเนี่ยก็กำหนด จากคนของรัฐทั้งสิ้นไม่ได้ มีประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม คือสิ่งที่มันได้รับผลกระทบ ไม่ใช่นายทุนแต่ว่าเป็นประชาชนเกษตรกรรายย่อยทั้งนั้น
ความมุ่งมั่นของนายจรัสร่วมกับเครือข่ายเกษตรกรภาคเหนือ ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมา รวมถึงร่วมกับ พีมูฟ มีเป้าหมายเพื่อให้ชาวบ้านได้รับสิทธิ์ในที่ดินทำกินอย่างมั่นคง พวกเขาจึงพยายามผลักดันให้เกิดรูปธรรม คือโฉนดชุมชนและกฎหมาย 4 ฉบับเพื่อคนจน
ภาคประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องของการกำหนดทิศทางในเรื่องของการที่จะจัดการบริหารจัดการยังไงเพื่อที่จะให้ที่ดินมันอยู่แบบยั่งยืนไม่ใช่ ให้ที่ดินแล้วเป็นปัจเจกเหมือนในอดีตที่ดินก็หลุดมือไป
แม้วันนี้เวลาของจรัสใหม่ยศได้สิ้นสุดลงแล้ว โดยที่กฎหมายหรือนโยบายที่จะเป็นหลักประกันของการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม ยังคงต้องใช้เวลาอีกไม่น้อยในการผลักดันให้เกิดผล แต่แนวคิดและหลักการที่เขามีส่วนวางแนวทางไว้ ก็ได้เกิดขึ้นและเดินหน้าต่อไป ทีมข่าวพลเมือง รายงาน
ขณะที่ญาติพี่น้องและเครือข่ายประชาชนภาคเหนือได้รวมตัวกันจัดงานบำเพ็ญกุศลให้นายจรัสที่บ้านในตำบลไหล่หินอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะ โดยพวกเขาระบุว่าแม้วันนี้จะขาดแกนนำการขับเคลื่อนคนสำคัญ แต่จะยังคงสานต่อแนวทางแก้ไขปัญหาคนจนให้มีสิทธิ์ในที่ดินทำกิน และให้สามารถเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติอย่างเท่าเทียมต่อไป ทั้งหมดคือเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นนะคะ และกลับมาพบกับนักข่าวพลเมือง C Reporter ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เพราะพลังไหน